สวัสดีครับนะคุณอยู่กับผมนายต่อคนกับต้นไม้นะครับนะ อ่าวันนี้นะจะมาชวน อลองขยายพันธุ์โคโลคาเซียนะครับนะตรงนี้เป็นโคโลคาเซีย แบล็คเมจิกนะครับหรือว่า โคโลคาเซียสีดำนะครับนะ เนี่ยครับเขาจะออกลูกแบบนี้นะครับ ก็ต้องยอมรับนะว่ายังไม่ได้เป็น เซียนไม้พวกนี้สักเท่าไหร่นะครับนะก็มาทดลองทำไปด้วยกันนะครับนะผมก็ เพิ่งที่จะมาหัดเลี้ยงแหละนะครับโอ้แต่ก็เกิด ออกลูกให้นะครับ กูรูหลายท่านบอกว่า โคโลคาเซียที่เป็นแบล็คเมจิกเนี่ยเขาจะให้ลูกไวกว่าตัวอื่นเลยนะครับผมก็ไม่รู้แหละ ก็โดยส่วนตัวแล้วมีไม่เยอะนะครับนะ ตามกำลังที่หามาได้นะครับนะ ก็วิธีการที่จะ ทำวันนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นการตัดไหลของเขานะครับแต่นี่เขาไหลก็กลายเป็น เป็นต้นเล็กๆนั่นแหละไม่รู้ผมจะเรียกถูกหรือเปล่านะนะครับนะบอกตรงๆว่า ไม่ได้เก่งจริงๆนะครับก็ศึกษามาดูตาม YouTube ถามผู้รู้บ้างแหละนะครับ ก็ อ่ะที่ผมจะทำวันนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ที่จริงเขาเขาก็ออกมาอย่างเงี้ยครับนะเหมือนต้นเล็กแบบนี้แหละเขาก็ แทงเป็นหน่อหน่อใหม่ขึ้นมาเล็กๆนะตาม ตามโคนแม่ของเขานะครับนะเขาออกรากเต็ม รากเขาเดินเต็มกระถางนี่แหละเขาก็จะ มีการให้ลูกใหม่ตัวเล็กๆมาเขาก็ออกมาแบบนี้แหละนะครับหน้าดินนะก็ปิดเสมอกันแหละ แล้วก็ผมก็จะค่อยๆพยายาม แคะนะครับพยายาม ค่อยๆแหวกเขาลงไปคุยนะคุยให้ถึง ตามเข้าไปเนี่ยว่า โคนรากเขาเนี่ย ของหน่อใหม่นะอยู่ตรงไหนนะเขาก็คงจะติดอยู่กับต้นแม่เขานี่แหละนะครับ จากนั้นเนี่ยครับนะผมเจอแล้วนะครับนะกล้องไม่เห็นชัดหรือเปล่าอยู่ตรงเนี้ยนะอยู่แถวเนี้ยนะครับเนี่ยมือผมสัมผัสได้อยู่ เนี่ยครับนะนี่แหละ นะครับเดี๋ยวผมจะเอามีดลงไปปาดตรงนี้นะครับนะปาดให้ได้ รากเขาติดมาด้วยนะครับนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขอ อ่า พอดไว้แป๊บหนึ่งนะครับนะเพราะผมถ่ายเองนะครับเดี๋ยวผมตัดเสร็จมาดูกันนะครับ มานะครับมาแล้วนะครับนะเอามีดมีดมีดตรงนี้ครับนะให้เห็นเลยนะครับ เห็น ขั้นจะมีดโตด้วยนะครับหา มีดเล็กๆไม่ได้นะได้มีดโตมานะครับ ครับก็ปาดไปได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะครับ นี่ นะครับต้นตรงนี้แหละนะครับ ตัดตัดแรงด้วยนะไม่เคยตัดนะครับผ่าลงไปแรงไม่รู้นะก็สงสารเขาเหมือนกันนะครับ <laughs> เนี่ยครับนะเดี๋ยวก็ เอามาลงใน กระถางกันนะครับนะรากรู้สึกว่ารากเขาจะสมบูรณ์เต็มเลยนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ เอาใส่กระถางก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับทุกคนครับนี่นะครับ ได้มาเป็นแบบนี้นะ ลงไปอยู่ในกระถางสี่นิ้วนะครับนะ ผม ใส่ดินปลูกลงไปนะครับเดี๋ยว ดินปลูกเนี่ยจริงๆถ้าให้ดีก็ จริงๆมีหลายท่านนะครับมีกูรูหลายท่านทำผสมใบก้ามปูผสม อุ้ยเป็นปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกอะไรเยอะเลยนะครับดินเขาทำดีมากนะครับนะก็ลองไปศึกษาดู นะครับนะแต่ผม ที่ผมใช้เนี่ยผมหาตามที่ผมมีอยู่นะครับนะผมใช้ กากมะพร้าวสับ แล้วก็ แบบบดละเอียดนะครับผสมกันก็เหมือนจะผสม ปุ๋ยคอกไปนิดนึงนะครับแล้วก็ เหมือนจะมีแกลบดำด้วยมั้งนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับก็ เท่าที่ผสมได้เท่าที่หาวัตถุดิบได้แหละนะครับนะแต่ก็ให้เขา โปร่งหน่อยนะครับนะก็พอใช้ได้นะครับเอาตามที่เราหา หาได้นะครับรอบตัวของเรานะครับ อาจจะไม่ได้ดีไม่ได้ถูกตามสูตรที่เขาบัญญัติกำหนดไว้ทั้งหมดแต่ เอาที่มันพอดีกับเรานะครับนะจะได้มาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ทำจริงๆไม่ถึงสามนาทีครับนะ ถ้าให้เตรียมเตรียมวัสดุเตรียมอะไรให้พร้อมนะครับมีดินมีอะไรพร้อมแล้วมีกระถางพร้อมเนี่ยก็ ตัดขึ้นมาแล้วก็เอาลงในกระถางใหม่ได้เลยนะครับนะไม่ถึงสามนาทีจริงๆนะครับ นี่คือการขยายพันธุ์ colocasia นะครับนะ แบล็คเมจิก นะครับแต่ก็คิดว่า colocasia ทั่วไปอื่นๆนะครับในในชื่อต้นอื่นๆ ที่ นิยมหรือว่ามีราคาแพงกว่านี้นะก็คงจะใช้วิธีการ ขยายหรือว่าทำในแบบเดียวกันนั่นแหละนะครับนะ โอเคนะครับนายต่อคนกับต้นไม้ขอ ไปก่อนนะครับนะวันนี้มาพูดคุยมาแชร์ ความรู้กันนะครับเท่านี้นะครับนะขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ